بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธามั่นต่อเอกองค์อัลลอฮ์ทั้งหลาย มุสลิมีน มุสลิมะห์ศรัทธาชนทุกท่าน ขอสั่งเสียต่อตัวผมเองและพี่น้องทุกท่านว่า พวกท่านจงมีความยำเกรงความตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับพี่น้อง เมื่อไหร่ก็ตามที่บ่าวของอัลลอฮ์ได้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เท่านั้น นั่นแหละคือเครื่องหมายว่าเขาจะถูกยกเป็นผู้ที่มีเกียรติณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินชาอัลลอฮ์ ถ้าพี่น้องเพื่อนทำท่าน อินนาลิลละห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน หนึ่งร้อยวันณแผ่นดินกอซาประเทศปาเลสไตน์ ผู้คนนับหมื่นชะฮีด พวกมันฆ่าแม้กระทั่งคนชราเด็กและผู้หญิง พวกมัน พวกเขานั้นไม่มีแม้กระทั่ง อาหารเครื่องดื่ม ที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย พี่น้องผู้ศรัทธาทุกคน ปัญหาของชาวปาเลสไตน์คือปัญหาของมุสลิมทุกๆคน อิสราเอลครับไม่เคยอยู่ในแผนที่โลกนะพี่น้อง เกิดขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ เกิดขึ้นมาไม่นานมานี้และเกิดขึ้นบนความไม่เป็นธรรม นี่คือจุดยืนของมุสลิมทุกคนที่มีต่อสถานการณ์ปาเลสไตน์ มีคำพูดของคิงอันมาลิกฟอยซอนรอฮิมะฮุลลอฮ์ หรือคิงฟอยซอนคิงแห่งซาอุดีอาระเบีย ซึ่งท่านได้เสียชีวิตแล้ว ท่านได้กล่าวว่า พวกท่านทั้งหลายจงสอนลูกสอนหลานของพวกท่านว่า แผ่นดินปาเลสไตน์คือแผ่นดินที่ถูกยึดครอง มัสยิดอัลอักซอเป็นเชลย และไซออนิส ไซออนิสคือศัตรู ยะฮูดีครับพี่น้อง ยะฮูดีคือศัตรูของพวกเรายะฮูดีได้สร้างวีรกรรมสร้างความเสียหายบนแผ่นดินนี้มาแล้วมันนับไม่ถ้วน ดังในพระดำรัสของอัลลอฮ์ที่ได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า วะกอฎอยนาบะนีอิสรออีลฟิลกิตาบ ละตุฟซิดุนนะฟิลอัรฎิมารรตัยนละตุฟซิดุนนะฟิลอัรฎิมารรตัยนพวกเจ้าได้สร้างความเสียหายบนแผ่นดินนี้มาแล้วถึงสองครั้งด้วยกัน ละตุฟซิดุนนะฟิลอัรฎิมารรตัยนความเสียหายครั้งแรกพวกเขาได้ฆ่านบีซักริยาอะลัยฮิสสลาม ความเสียหายครั้งที่สองพวกฆ่านบียะฮยาอะลัยฮิสสลาม โอ้อัลลอฮ์พวกเขาไม่ได้ฆ่าแค่เด็กไม่ได้ฆ่าแค่ผู้หญิงพวกมันฆ่าถึงท่านนบีอันเป็นที่รักยิ่งของพี่น้องทุกท่าน มีหะดีษจากอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม เล่าโดยท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่า อันนาอันอัมรออะตันอะตัตยะฮูดียะตัน อะตัตรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิชาตินมัสมูมะฟะอักละมินฮา ความว่าแท้จริงมีหญิงสาวยะฮูดีได้มอบเนื้อแพะให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านได้ทานมัน พวกมันฆ่าถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับพี่น้องคนไทยทุกท่าน ยะฮูดีไม่ได้แค่จะระเบิดไม่ได้แค่จะฆ่าพี่น้องพวกเรา โรงพยาบาล ตามปรัชญาสากลของโลกควรเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด ก็ยังถูกยะฮูดีระเบิด ฆ่าหมอพยาบาล จนหมดสิ้น พี่น้อง นี่มันไม่ใช่มนุษย์แล้วพี่น้องมันคือชัยฏอนในร่างมนุษย์ที่มาเหยียบย่ำแผ่นดินโลกดุนยานี้อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ยะฮูดี มันไม่ไปกลัวว่าเราจะเก่งกาจทางด้านสามัญมากแค่ไหน ยะฮูดี มันไม่เกรงกลัวประเทศที่เจริญมากเพียงใด ยะฮูดีมันไม่เกรงกลัวอำนาจใดๆบนโลกดุนยานี้ แต่ยะฮูดีหวาดกลัว เยาวชนวัยรุ่นอินนะฮุมฟิตยะตุนาอะมานุบิร็อบบิฮิมวะซิดนาฮุมฮุดา ชายหนุ่มที่อยู่บนแนวทางของพระเจ้านี่แหละครับสาเหตุที่ยะฮูดีจับเด็กๆจับเยาวชนของพวกเรา ฆ่าจับเป็นเชลยอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ เพราะอะไรครับเพราะว่า เยาวชนเด็กเหล่านี้แหละจะนำอัลอิสลามมาปกป้องมัสยิดอัลอักซอพร้อมชะฮีดพร้อมญิฮาดตลอดเวลา เยาวชนที่ปาเลสไตน์ครับเขาญิฮาดในทางของพระเจ้าอยู่ และพวกเราเยาวชนที่อยู่ที่นี่ทำอะไรได้บ้าง ต้องขึ้นเครื่องบินไปประเทศปาเลสไตน์ไหมต้องจับปืนยิงหัวยะฮูดีไหม และต้องร่วมสงครามกับฮามาสไหม ไม่ครับพี่น้อง พวกเราก็ญิฮาดเหมือนกัน นี่ครับพี่น้อง อาวุธของพวกเราศึกษาตามหลักกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของศาสนาครับพี่น้อง ยะฮูดีครับไม่อยากให้เราท่องจากกุรอานเพราะว่าในกุรอานบอกว่าบรรดาบรรพบุรุษของชาวยิวนั้นถูกสาปกลายเป็นลิงกลายเป็นหมู นี่แหละครับคือความลับของชาวยิวพี่น้องรู้เปล่า ท่องจากกุรอานครับพี่น้องศึกษากุรอาน มันไม่มีความยากลำบากเลยนะครับพี่น้องเว้นเสียว่าพวกเจ้าจะพ่ายแพ้ต่อนัฟสูและสิ่งยั่วยวนของตัวท่านเอง พวกเจ้าจะยอมเล่นเกมมากกว่าศึกษาศาสนาหรอ พวกเจ้าจะยอมดูซีรีส์มากกว่าละหมาดตะฮัจญุดหรอ พวกเจ้าจะยอมฟังเพลงมากกว่าท่องจำอัลกุรอานหรอ นี่เหรอที่บอกว่าจะปกป้องอัลลักซอนี่เหรอที่บอกว่าจะจับปืนยิงหัวยะฮูดี นี่เหรอที่บอกว่าจะยืนข้างอิสลาม ฉะนั้นแล้วพี่น้องครับฉะนั้นแล้ว มีความอดทนอดกลั้นต่อการแสวงหาความรู้ศาสนาเถิดและสักวันอัลอิสลามจะแข็งแกร่งขึ้นไม่ใช่เช่นฟองน้ำทะเลที่ถูกซัดไป เวลานี้หลังพี่น้อง ยกมือทั้งสองข้างของท่านขึ้นมา เวลาไหนก็ได้หลังละหมาดก็ได้ ยกมือมาขอดุอามันจะมีมาบอกกับท่านท่านขอดุอาให้พวกเขาอัลลอฮุมะอันนิลมุสตัดอาฟีมินัลมุสลิมีนโอ้อัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือบรรดาผู้ที่อ่อนแอจากบรรดาผู้ศรัทธาให้อยู่รอดปลอดภัยด้วยเถิดอามีน ดุอาต่อพระองค์แสดงจุดยืนยืนหยัดบนแนวทางผู้ศรัทธา พยายามบอยคอตสินค้าที่มาจากอิสราเอล บริจาคครับพี่น้องบริจาคจะหนึ่งบาทสิบบาทหนึ่งพันบาทหนึ่งร้อยบาทจะกี่บาทก็แล้วแต่พวกท่านคือฟีซาบิลิลละห์บนแนวทางพระองค์อัลฮัมดุลิลละห์ พวกเขามีฮามาสฮีโร่คอยปกป้องชาวบ้าน รถถังครับทำอะไรพวกเขาไม่ได้ โอ้อัลลอฮ์พวกเราไม่ได้กลัวจุดนี้ครับพวกเรามีอัลลอฮ์อักบัรอัลลอฮ์ผู้ทรงเกรียงไกรอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ แต่ถ้าว่าพระองค์จะมองดูเรา ว่าเราจะแสดงจุดยืนอย่างไรกับสถานการณ์ปาเลสไตน์นี้ เวลาพวกท่านเจอวิดีโอเจอโพสต์ใน ไอ จี ก็ตาม TikTok ก็ตาม Facebook ก็ตามหรือแม้กระทั่ง YouTube ก็ตาม อย่าลืมกล่าวคำนี้ครับฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอมัลวะกีลและอย่าลืมกล่าวคำว่าลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์พวกเราจะหยุดพูดเรื่องปาเลสไตน์ก็ต่อเมื่อพี่น้องของเราได้หลับสบายไม่ใช่พี่น้องเราตายจากการถูกกระทำ สุดท้ายนี้ พวกเจ้าคือฟัลลซีนะฮาจรูวะอัคริจูมินดิยาริฮิมบรรดาผู้ที่อพยพผู้ที่ถูกขับไล่จากหมู่บ้านของพวกเขา วะอูซูฟีซะบีลีวะกอตะลูผู้ที่ต่อสู้วะกุติลูผู้ที่ถูกฆ่าตาย ลากัฟฟินันนะอันฮุมซัยยาติฮิมวะลาอุดขิลันญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮาร อัลลอฮ์จะทรงลบล้างซึ่งความผิดบาปของพวกเขาและทรงให้พวกเขาอยู่ในสวรรค์อันรำพึง ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب أقول قولي هذا واستغفر الله ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله غفور رحيم. سلام.
Demikian tadi.